นี่คือเรื่องราวของมาฮาโดนักบวชผู้จงรักภักดีกับอาเทมมากที่สุด สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่หมูเก่ง Fantasy สำหรับประเด็นพูดคุยจากเรื่องยูกิโอภาค Duel Monster ในวันนี้นะครับก็จะเอาชีวิตของมาฮาโดมาพูดคุยให้กับทุกคนฟังนะครับตอนนี้กำลังดูอยู่ว่าเราจะทำชีวิตของนักบวชคนไหนได้อะไรยังไงบ้างอันไหนที่แบบว่าพอรวบรวมข้อมูลแล้วก็เล่ามาเป็นคลิปอย่างนี้ได้แล้วเดี๋ยวก็จะค่อยๆทยอยทำออกมาเนาะตอนนี้มีเซโตะทำไปแล้วหรือกระทั่งอาคุนาดีนถ้าเล่าในฐานะศัตรูอย่างเงี้ยก็ถือว่าเป็นเรื่องราวของนักบวชที่รับใช้ตัวอาเทมในช่วงศึก Duel ท้าฟาโรห์นั้นด้วยนะครับทีนี้เนี่ยวันนี้ก็จะเจาะมาเลยนะครับกับตัวมาฮาโดซึ่งมาฮาโดเนี่ยต้องบอกเลยว่าเป็นตัวละครที่ก็มีมิติค่อนข้างเยอะนะครับคือตกใจนิดนึงนะตอนที่ดูแรกๆช่วงที่อาเทมหลุดเข้ามาที่โลกแห่งความทรงจำเนาะแล้วก็มีเรื่องราวการต่อสู้กับจอมโจรบาคุระตัวของมาฮาโดถือว่าไปเร็วมากเลยครับแต่ว่าการไปเร็วนั้นมันก็มีที่มาที่ไปว่าสุดท้ายแล้วเขาจะกลับมาได้ยังไงอย่างเงี้ยเนาะซึ่งวันนี้นะครับเดี๋ยวก็จะเรียบเรียงไปให้เนาะว่าตัวมาฮาโดมีเรื่องราวอะไรยังไงเป็นผู้จงรักภักดีกับฟาโรห์ได้ดีขนาดนี้ได้อย่างไรด้วยถ้าท่านผู้ชมพร้อมแล้วเราก็มาพูดคุยนะครับผมโดยที่ว่าหัวข้อใส่ไว้ในแต่ละ chapter เป็นที่เรียบร้อยแล้วด้วยครับโดยมาเริ่มที่หัวข้อแรกกันก่อนเลยนะครับก็คือตัวของมาฮาโดที่เป็นผู้รับใช้องค์ฟาโรห์เขาเนี่ยไม่ได้รับใช้ฟาโรห์ที่เป็นอาเทมอย่างเดียวนะครับเขาเนี่ยรับใช้มาตั้งแต่รุ่นพ่อซึ่งก็คืออาคุนัมคานอนและการที่มาเป็นนักบวชผู้รับใช้อาคุนัมคานอนด้วยอย่างเงี้ยก็เป็นผู้ถือครองไอเทมพันปีที่เป็นวงแหวนพันปีแต่เขาอ่ะไม่ใช่เป็นเหมือนหลายๆคนที่ว่ามีการสมัครมาเป็นนักบวชประจำตัวของฟาโรห์แล้วทีนี้ก็มารับสืบทอดไอเทมพันปีแล้วก็รับใช้องค์ฟาโรห์เฉยๆนะครับแต่เขาอ่ะมีความสัมพันธ์กับอาเทมมาตั้งแต่สมัยอาเทมเป็นเด็กแล้วครับถ้าดูจากอายุแล้วเนี่ยถือว่าอายุน่าจะเยอะกว่าอาเทมเนาะแล้วก็เขาอยู่กับอาเทมสนิทสนมกันมาแล้วก็จะมีอีกคนนึงเป็นเด็กผู้หญิงที่ชื่อว่ามาน่านะครับโดย3คนเนี้ยเป็นเพื่อนรักสมัยเด็กกันที่อยู่กันมาตั้งแต่เด็กแต่ทีนี้ตัวมาฮาโดกับมาน่าด้วยความที่ก็ต้องให้เกียรตินะครับว่าอันเนี้ยเขาเป็นลูกของกษัตริย์นะเราก็ต้องเรียกเขาว่าเจ้าชายนะครับก็จะเรียกอาเทมว่าเจ้าชายซึ่งตัวนี้ก็จะเป็นจุดชี้ย้ำไปเลยว่าตัวของใครใครก็ตามไม่มีใครเรียกอาเทมด้วยชื่อจริงๆเลยครับก็เลยเป็น quest ของอาเทมที่ต้องทำในช่วงศึก Duel ท้าฟาโรห์นี้นะครับอาเทมที่อยู่กับมาฮาโดตั้งแต่เด็กนะครับต้องบอกเลยว่าเขาก็ไม่ได้วางตัวว่าเขาเนี่ยนะเป็นฟาโรห์ที่ยิ่งใหญ่เป็นเจ้าชายที่ต้องให้คนอื่นมาเคารพนะมันจะมีฉากหนึ่งที่เอาง่ายๆว่าตัวอาเทมจะโดนงูกัดใช่ไหมแล้วมาฮาโดก็เข้ามาป้องกันไว้และตัวเองโดนงูกัดแทนพองูกัดเสร็จปุ๊บอาเทมก็เป็นคนดูดพิษให้แล้วมาฮาโดก็บอกว่าไม่นะครับชีวิตของท่านจะมาเสี่ยงเพื่อข้าแบบนี้ไม่ได้นะอาเทมก็เลยบอกไปว่าแล้วนายกับฉันต่างกันตรงไหนล่ะเราก็เป็นมนุษย์เหมือนกันมีเลือดสีแดงเหมือนกันไม่ใช่หรือแล้วการที่ทำแบบนี้เพื่อช่วยมาฮาโดมันก็เป็นตัวบ่งบอกว่าเราก็เป็นมนุษย์เหมือนกันไงแล้วอาเทมก็จะมีการเล่าความฝันณจุดๆนั้นให้กับมาฮาโดแล้วก็มาน่าได้ฟังนะครับว่า เขาเนี่ยอยากจะสร้างโลกที่ทุกคนสามารถใช้ชีวิตได้อย่างมีอิสรภาพไม่ต้องมีเรื่องของการแบ่งชนชั้นอะไรแบบนี้นะครับซึ่งนั่นเป็นความฝันของอาเทมที่เพิ่งเข้ามายังโลกความทรงจำในฐานะที่เป็นยูกิอีกคนหนึ่งเนี่ยเขาก็จะนึกเรื่องนี้ไม่ออกเนาะแต่ว่าตัวของมาฮาโดตัวของมาน่าเนี่ยก็ใช้คำว่าเป็นคนแรกๆที่สามารถมาเปิดใจอาเทมณจุดๆนี้ได้นะครับแล้วทีนี้มาฮาโดที่โตขึ้นมาเรื่อยๆเนี่ยตัวของอาเทมที่เป็นเจ้าชายก่อนเนาะรอที่จะรับสืบทอดตำแหน่งฟาโรห์ต่อจากท่านพ่อมาฮาโดเองก็จะได้มารับใช้อาคุนัมคานอนก่อนครับโดยที่ว่านักบวชรุ่นก่อนที่จะมาเป็นของอาเทมนะครับจะมีนักบวชอยู่คนหนึ่งเขาชื่อว่าซิมอนครับผมซึ่งคุณซิมอนนะครับผมเขา confirm ให้ชัดเจนนะครับว่าตัวมาฮาโดเป็นจอมเวทที่แข็งแกร่งที่สุดในผืนแผ่นดินนี้ได้เลยทีเดียวครับโดยที่ว่าตอนนั้นซิมอนจะเป็นผู้ถือครองกุญแจพันปีแล้วมาฮาโดก็จะเป็นผู้ถือครองวงแหวนพันปีนะครับมาฮาโดเนี่ยครับเขามีประเด็นนิดนึงกับอาคุนัมคานอนด้วยนะครับด้วยพลังเวทอันมหาศาลของมาฮาโดด้วยนะครับมันก็จะมีความ sensitive ต่อเรื่องพลังเวทจิตชั่วร้ายจิตดีอะไรแบบนี้ใช่ไหมแล้วทีนี้เขาก็จะมีการเล่าให้กับอาคุนัมคานอนฟังว่าไอเทมพันปีที่พวกเราถือครองอยู่เนี่ยมันนำพลังมาซึ่งการปกครองประเทศแล้วก็สามารถที่จะปกป้องเมืองของเราได้ก็จริงแต่ว่าการให้กำเนิดไอเทมพันปีนี้มันเต็มไปด้วยการเสียสละของผู้คนที่ต้องจบชีวิตลงไปเพื่อให้ไอเทมพันปีเหล่านี้มันเกิดขึ้นมาได้ซึ่งอาคุนัมคานอนนะครับด้วยความที่ว่าเขาก็รู้สึกผิดกับการที่ว่าเฮ้ยตอนแรกไม่รู้เลยนะว่าไอการที่ให้น้องชายอย่างอาคุนาดีนไปสร้างไอเทมพันปีที่หมู่บ้านคุเอลนาอย่างนี้เนาะแล้วมันก็เกิดเหตุการณ์โศกนาฏกรรมที่ทำให้ต้องสละชีวิตผู้คนไปมากมายใช่ไหมแล้วอาคุนัมคานอนที่ตอนแรกเขาก็ถือครองตัวต่อพันปีแล้วมาฮาโดที่ถือครองวงแหวนพันปีเนี่ยมาฮาโดกลับเป็นคนที่สัมผัสได้ถึงจุดที่ว่ามันมีบาปอย่างเงี้ยเกิดขึ้นกับการสร้างไอเทมพันปีแล้วอาคุนัมคานอนที่เขารู้เรื่องนี้เขาก็รู้สึกว่าเป็นผิดบาปต่อตัวเขาและเขากลัวว่าความบาปตรงเนี้ยมันจะสืบทอดไปยังลูกชายของเขาเขาก็เลยเหมือนกับว่าเป็นคุณพ่อที่อยากรับบาปอันเนี้ยไว้เพียงผู้เดียวซึ่งมันก็ไม่เป็นอย่างนั้นอยู่แล้วนะครับบาปตรงเนี้ยมันก็สืบทอดไปยังตัวจอมโจรบาคุระแล้วจอมโจรบาคุระมันก็จะเอาบาปตรงนี้มาโบยให้กับตัวฟาโรห์ยุคปัจจุบันอย่างอาเทมด้วยซึ่งมาฮาโดนะครับถ้าเอาจริงๆแล้วเนี่ยเขาถือว่ามีส่วนที่ทำให้ท่านฟาโรห์อาคุนัมคานอนเนี่ยมีการตรอมใจเกิดขึ้นด้วยการไปเล่าเบื้องหลังการเกิดไอเทมพันปีอย่างนี้ใช่ไหมและตัวมาฮาโดเองนะครับแม้ว่าเขาไม่ได้ทำอะไรเลวร้ายเลยนะเอาจริงๆแต่เขาก็รู้สึกแบบว่าต้องรับผิดชอบในส่วนของตรงนี้และอาคุนัมคานอนก็ฝากฝังไว้ด้วยว่าในเมื่อข้าทำผิดบาปตรงนี้ไปแล้วเนี่ยข้าก็ขอฝากลูกชายข้าให้กับเจ้าด้วยกันแล้วกันนะซึ่งมาฮาโดด้วยความรู้สึกรับผิดชอบตรงนี้กับการที่เขาซื่อสัตย์ต่อองค์ฟาโรห์อย่างอาคุนัมคานอนอยู่แล้วและเขาก็รักเจ้าชายของเขาเหนือสิ่งอื่นใดพอเจ้าชายอาเทมของเขาได้ขึ้นเป็นฟาโรห์ปุ๊บเขาก็สาบานที่จะจงรักภักดีต่อฟาโรห์องค์นี้ตลอดไปเลยโดยที่ว่าตัวของมาฮาโดที่พอถึงเข้ายุคปัจจุบันปุ๊บเขาก็ได้รับใช้องค์ฟาโรห์ตามที่เขาสัญญาไว้กับท่านพ่อของอาเทมและทีนี้เขาก็จะเป็นผู้ที่สามารถใช้พลังเวทได้ดีงามมากๆผ่านตัววงแหวนพันปีเนาะพอเปิดมาในช่วงศึก duel ท้าฟาโรห์ก็มาเลยครับผมสถาปนาได้ไม่นานเลยครับผมจอมโจรบาคุระบุกพอจอมโจรบาคุระบุกปุ๊บพวกนักบวชก็ต้องมีการต่อกรกับจอมโจรบาคุระแล้วก็เห็นได้เลยว่าไอตัวที่มันใช้เดียบาวเนี่ยมันมีความแข็งแกร่งสูงมากไม่สามารถต่อกรได้แล้วอยู่ๆนะครับคนที่สามารถมาต่อกรกับจอมโจรบาคุระได้ในตอนนั้นก็จะเป็นอาเทมที่สามารถใช้ทหารเทพยักษ์โอเบลิสตอนนั้นได้ใช่ไหม แล้วทีนี้จอมโจรบาคุระมันก็ถอยไปก่อนครับมันก็มีแผนนะที่จะไปบุกพวกแบบว่าราชวังแล้วก็ไปดูซิว่าจะลอบเล่นงานใครจะชิงไอเทมพันปีจากใครมาอะไรยังไงได้ซึ่งด้วยบาคุระตอนนั้นที่มันเข้าไปเป็นจอมโจรบาคุระความทรงจำเท่าที่มันมีเนี่ยมันก็บอกว่ามันก็คงต้องชิงวงแหวนพันปีจากมาฮาโดมาก่อนนั่นแหละนะซึ่งมาฮาโดที่พอรู้เรื่องนี้ว่าบาคุระเป็นตัวร้ายเป็นจอมโจรที่หมายมั่นจะสังหารฟาโรห์แบบเนี้ยเขาก็ยอมไม่ได้เขาก็เลยมีการเตรียมแผนว่าเขาจะไปจัดการกับจอมโจรบาคุระด้วยตัวเองนะครับซึ่งดั้งเดิมแล้วเนี่ยพวกนักบวชก็มีการประชุมเบื้องต้นว่าที่จริงไม่อยากให้ไปฉายเดี่ยวไปต่อสู้กับจอมโจรบาคุระคนเดียวเพราะมันอันตรายมากใช่ไหมแต่มาฮาโดเองเนี่ยเขาก็ได้เตรียมการไว้แล้วในส่วนของเขานะครับตัวไอซิสเองที่ก็เป็นนักบวชที่ดูจะมีใจให้กับมาฮาโดอย่างนี้เขาก็จะมีการมาพูดคุยส่งท้ายนะครับคือก็พอจะเห็นอนาคตแล้วแต่มาฮาโดบอกว่าไม่ต้องพูดเดี๋ยวข้าจะไปจัดการของข้าเองนะแล้วไปตามนัดครับผมบาคุระมันก็ดักคอยท่าอยู่เหมือนกันแล้วบาคุระกับมาฮาโดก็ได้ต่อสู้กันณวิหารสุสานราชวงศ์ตอนนั้นนะครับแล้วมาฮาโดเองที่เขาก็เตรียมจะสละชีวิตเขาก็มีการฝากกับลูกน้องของเขาไว้ก่อนนะว่าเอาแผ่นศิลามาถ้าเกิดว่าข้าต้องจบชีวิตลงไปณจุดๆนี้ข้าก็จะขอกลายเป็นวิญญาณหรือก็คือเป็นข้าที่คอยรับใช้องค์ฟาโรห์ในลำดับถัดไปซึ่งตัวของเขานะครับที่ต่อสู้กับบาคุระเนาะตอนแรกก็ตกใจว่าฮะเดี๋ยวก่อนเดียบาวมันมีการวิวัฒนาการไปขนาดนี้แล้วหรือตัวมาฮาโดที่ใช้มอนสเตอร์หรือคาในการต่อสู้ในการต่อกรตอนนั้นก็จะเป็นจอมเวทภาพลวงตาที่ใช้สู้กับเดียบาวไปแล้วทีนี้มีเสริมด้วยครับผมใช้ชาโดกูในการลอบโจมตีจากกำแพงแล้วพอชาโดกูถูกเดียบาวจัดการเข้าไปนะครับมันก็ดูดซับความสามารถนั้นมาแล้วทีนี้เนี่ยมันก็ทำให้เดียบาวแข็งแกร่งมากยิ่งขึ้นไปเรื่อยๆใช่ไหมแล้วพอเดียบาวที่แข็งแกร่งมากยิ่งขึ้นนะครับมาฮาโดก็ต้องเริ่มใช้ลูกเล่นอื่นแล้วมีพวกกับดักต่างๆที่อยู่ในวิหารตรงนี้เข้าโจมตีบาคุระไปเรื่อยๆแต่ว่าก็ไม่ค่อยได้ผลนะครับจนบาคุระเนี่ยมันจะโจมตีเผด็จศึกมาฮาโดแล้วมาฮาโดเองที่พลังเริ่มอ่อนลงไปเรื่อยๆเขาก็ตัดสินใจที่จะรวมพลังที่เป็นคาของเขาจากจอมเวทภาพลวงตารวมเข้ากับสุดยอดจอมเวทมาฮาโดคนนี้กลายเป็นจอมเวทมนต์ดำ Black Magician นั่นเองครับซึ่งตอนที่รวมร่างกันเสร็จแล้วมีการต่อสู้จุดหนึ่งครับผมแล้วการต่อสู้นั้นจบลงไปก่อนแล้วมาน่ากับอาเทมที่ตามมาภายหลังนะครับก็ได้เห็นว่ามีจอมเวทมนต์ดำปรากฏขึ้นบนแผ่นศิลาเท่ากับว่ามาฮาโดนั้นจบชีวิตลงไปแล้วครับด้วยความที่มาน่าเองก็เป็นลูกศิษย์ที่แบบรักอาจารย์มากๆใช่ไหมเขาก็ขอร้องฟาโรห์นะครับว่าขอให้คืนชีพท่านมาฮาโดได้ไหมใช้พลังของเจ้าชายในการที่จะทำให้อาจารย์กลับคืนมาได้หรือเปล่าซึ่งอันนั้นนะครับทำได้ถ้าเกิดว่าวิญญาณของมาฮาโดพร้อมนะครับเพราะตอนนี้มาฮาโดเพิ่งจะกลายเป็นวิญญาณที่ไปสถิตอยู่ในแผ่นศิลาใช่ไหมยังไม่สามารถที่จะเรียกออกมาได้ทันทีซึ่งการรอก็กินระยะเวลาค่อนข้างนานครับผมระหว่างนั้นเนี่ยตัวอาเทมก็จะต้องใช้สามเทพมายาในการต่อกรกับจอมโจรบาคุระไปก่อนมีช่วงที่จอมโจรบาคุระมันชิงตัวต่อพันปีไปได้แล้วทำให้ท่านกษัตริย์ไม่สามารถที่จะใช้สามเทพมายาได้แล้วใช่ไหมเพราะฉะนั้นตอนนี้เหมือนไม่มีคาที่ใช้ในการต่อกรกับศัตรูได้เลยแล้วทีนี้เนี่ยตอนศึกตัดสินที่หมู่บ้านคูเอลนานะครับมาฮาโดก็ได้ปรากฏตัวขึ้นมาอีกครั้งหนึ่งนะครับตอนนั้นเป็นช่วงที่อาเทมโดนวิญญาณร้ายเข้าเล่นงานอยู่ใช่ไหม มาฮาโดก็ปรากฏตัวขึ้นมาและมาฮาโดก็จะยืนยันคำเดิมว่าดวงวิญญาณนี้ของข้าจะขอรับใช้องค์ฟาโรห์ตลอดไปแล้วก็ต่อสู้กับบาคุระณตอนนั้นครับผมซึ่งระหว่างการต่อสู้นะครับก็จะมีช่วงเพลี่ยงพล้ำอยู่บ้างแล้วทีนี้เนี่ยมาฮาโดจะต้องภูมิใจนะว่าลูกศิษย์ของเขาอย่างมาน่าสามารถที่จะอัญเชิญคาของตัวเองซึ่งก็คือ Black Magician Girl เนาะเข้ามาร่วมต่อสู้ในครั้งนั้นด้วยแต่ว่าการต่อสู้ครั้งนั้นมันไม่ง่ายขนาดนั้นอยู่แล้วครับผมคือจอมโจรบาคุระมันก็มีเดียบาวที่โคตรเก่งใช่ไหมแล้วก็มีวิญญาณร้ายของหมู่บ้านคูเอลนาเรียกว่าเป็นวิญญาณแค้นก็ได้นะครับที่ว่าเกิดจากความแค้นตอนที่มีการฆ่าล้างคนในหมู่บ้านเพื่อให้กำเนิดไอเทมพันปีใช่ไหมวิญญาณร้ายนั้นปกป้องเดียบาวไปเรื่อยๆนะครับจนถึงจุดหนึ่งที่ว่าวิญญาณร้ายพุ่งเข้าโจมตีอาเทมแล้วทีนี้มีวิญญาณพ่ออาเทมคอยปกป้องอาเทมเอาไว้แล้ววิญญาณร้ายที่มันหลุดจากการปกป้องเดียบาวตอนนั้นน่ะก็โดนมาฮาโดคนนี้แหละครับเป็นตัวปิดเกมเนาะคือสามารถใช้เวทมนต์โจมตีใส่เดียบาวเข้าไปเดียบาวก็พอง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 ขึ้นเรื่อยๆแล้วก็ตุ้มเกิดเป็นโกโก้ครันช์กันเลยทีเดียวครับถือเป็นการจัดการกับเดียบาวไปได้แล้วบาคุระถือว่าตอนนี้สูญเสียตัวหมากสำคัญในการที่จะใช้ต่อกรกับพวกอาเทมไปแล้วเนาะซึ่งหลังจากนี้ก็จะเป็นอาคุนาดีนที่เข้ามาสานต่อในการที่จะเอาไอเทมพันปีในการที่จะไปวางไว้ที่แผ่นศิลาปรโลกแล้วพอเขาทำสำเร็จก็จะเข้าสู่ช่วงการเคาน์ดาวน์ที่จอมมารโซกจะได้คืนชีพเนาะโดยหลังจากนั้นมาฮาโดจะมีฉากปะทะในตำนานที่ไคบะกับอาเทมครั้งหนึ่งเขาเคยได้เห็นว่ามีนักบวชกับฟาโรห์ใช้มังกรขาวกับจอมเวทในการที่จะเข้าปะทะกันซึ่งมันจะเป็นช่วงที่เซโตะนะครับคุยกับอาคุนาดีนแล้วก็โดนอาคุนาดีนสิงอาคุนาดีนที่สิงร่างเซโตะไปแล้วก็ใช้มังกรขาวในการต่อกรกับองค์ฟาโรห์ตอนนั้นนะครับมังกรขาวปะทะกับจอมเวทมนต์ดำซึ่งตอนนั้นน่ะมาฮาโดโดนโจมตีเข้าไปจนสลายไปเนาะแล้วมาฮาโดก็เหมือนกับว่าไม่ได้ปรากฏตัวขึ้นมาอีกระยะหนึ่งเลยครับและหลังจากนั้นก็จะเป็นการคืนชีพของจอมมารโซกที่ว่าตัวของอาเทมก็ต้องใช้สามเทพมายาในการต่อกรก็แล้วนะครับมีมังกรขาวของเซโตะก็ด้วยมีเอ็กโซเดียอย่างเงี้ยที่เข้ามาต่อกรกับจอมมารโซกและไม่มีใครสามารถทำอะไรได้เลยและระหว่างเหตุการณ์ที่มันเริ่มจะย่ำแย่ไปตรงนี้นะครับพวกเหล่าเพื่อนพ้องของอาเทมนะครับยูกิโจโนจิฮอนดะอันสึก็ได้มาถึงสถานที่แห่งนั้นแล้วก็ด้วยพลังใจตรงนี้ทำให้อาเทมลุกขึ้นสู้ได้อีกครั้งหนึ่งแล้วมาฮาโดก็จะได้กลับมานะครับมาฮาโดเนี่ยเขาจะได้กลับมาในฐานะที่ว่าตัวยูกิที่เป็นเจ้าของร่างเนี่ยก็คือเอา Duel Disk มาแล้วก็เตรียมเรียกมอนสเตอร์เพื่อต่อกรกับจอมมารโซกและทีนี้ก็มีการอัญเชิญพวกแบบ Black Magician ออกมาใช่ไหมแล้วทีนี้ Black Magician ที่ออกมาตอนนั้นเป็นมาฮาโดและเขาก็บอกเลยนะครับว่าขอบคุณมากนะเพื่อนพ้องจากต่างแดนที่ทำให้ข้านั้นได้คืนชีพกลับขึ้นมาอีกครั้งหนึ่งซึ่งอันนี้ก็หมายความว่าพลังวิญญาณที่มาเติมเต็มให้มาฮาโดได้กลับคืนขึ้นมาเพื่อต่อสู้กับจอมมารโซกณจุดนี้นะครับก็ต้องยกเครดิตให้กับตัวมูโตยูกินั่นเองครับผมซึ่งการคืนชีพของมาฮาโดตอนนั้นมาแล้วก็มี Black Magician Girl ของมาน่าที่ร่วมต่อสู้กับศัตรูเนาะการต่อสู้ครั้งนั้นเหมือนเป็นการต่อสู้กับพวกลูกจ๊อกของจอมมารโซกมากกว่านะครับส่วนจอมมารโซกก็ต้องถูกกำจัดไปด้วยฮออาร์ตี้พอเรื่องราวจบลงปุ๊บนะครับมาฮาโดตอนนี้ก็คือเป็นทางการและเป็นแผ่นศิลาที่เป็นจอมเวทมนต์ดำและทีนี้พออาเทมได้รู้ชื่อของตัวเองปุ๊บถือว่าจบภารกิจนี้เกม RPG แห่งความมืดที่เล่นกับบาคุระก็จบลงแล้วจัดการจอมมารโซกได้กันแล้วกลับสู่โลกปัจจุบันกันซึ่งตอนท้ายสุดคราวนี้นะครับที่ยูกิกับอาเทมต้องต่อสู้กันในพิธีกรรมการต่อสู้ครั้งสุดท้ายใช่ไหมช่วง turn ท้ายๆที่อาเทมอัญเชิญ Black Magician เราก็จะได้เห็นว่ามีบทพูดที่เป็นมาฮาโดแน่ๆอยู่แล้วนะครับบอกว่าเนี่ยฟาโรห์เอ๋ยวิญญาณของข้าในฐานะข้ารับใช้ของท่านได้คืนชีพข้ามผ่านกาลเวลามาเพื่อที่จะต่อสู้เพื่อท่านณจุดๆนี้แล้วซึ่งอันนั้นก็ ได้เห็นเลยว่าที่ผ่านมา Black Magician ทำไมตัวอาเทมถึงแบบว่ามีความสัมพันธ์อันดีกับ Black Magician นักหนานะซึ่งมันก็เหมือนเป็นพื้นฐานที่เซตมาแล้วว่า Black Magician เนี่ยเป็นข้ารับใช้ของอาเทมมาตั้งแต่ 3,000 ปีที่แล้ว และทีนี้พอมาในยุคปัจจุบันที่เฉลยตัวตนแล้วใช่ไหมเพราะฉะนั้น Black Magician ที่ออกมาสู้ในจังหวะนี้ก็เลยมีบทพูดของมาฮาโดด้วยประการฉะนี้ครับผมซึ่งถ้าเอาบทบาทในอนิเมะภาค Duel Monster เลยก็คงจบประมาณนี้นะครับแต่อย่างของ Black Magician กับ Black Magician Girl ที่เป็นเหมือนกับว่าบทพูดของมาน่าบทพูดของมาฮาโดที่เป็นศิษย์อาจารย์กันอย่างเงี้ยก็อาจจะมีโผล่ปะปลายไปให้เราเห็นกันใน movie บ้างเล็กๆน้อยๆนะครับแต่ใดๆก็ตามแล้วถ้าเรากลับมาที่ตัวตั้งต้นว่ามาฮาโดเขาเป็นนักบวชที่รับใช้องค์ฟาโรห์อย่างจงรักภักดีมาอย่างยาวนานและเขาก็ได้สละชีวิตจิตวิญญาณของเขาที่จะมารับใช้องค์ฟาโรห์อย่างยาวนานขนาดนี้ได้ก็ตามที่ผมได้เล่ามาจนถึงตอนนี้เลยนะครับแถมให้ทิ้งท้ายเนาะว่าตัวมาฮาโดเขาก็จะมีตัวการ์ดทางการของเขาที่ออกมาด้วยนะครับเป็นตัวเนี้ยนักบวชผู้พิทักษ์มาฮาโดนะครับก็จะเป็นมอนสเตอร์แบบจริงๆจังๆเลยแล้วก็มีเอฟเฟกต์การโยงถึง Black Magician ซึ่งอันนี้ก็คงไม่ใช่เรื่องแปลกอะไรอยู่แล้วนะครับทั้งหมดนี้ก็จะเป็นเรื่องราวของนักบวชมาฮาโดที่เราได้เห็นกันในภาค Duel ท้าฟาโรห์นะครับเป็นตัวละครที่แบบเท่มากๆเลยนะครับแล้วก็จิตวิญญาณของเขาอันนี้ต้องบอกเลยว่าโคตรนับถือนะครับกับการที่ยอมเป็นผู้ที่จงรักภักดีถวายจิตถวายวิญญาณให้กับฟาโรห์อยู่คู่กับอาเทมมาอย่างยาวนานแบบนี้ครับท่านผู้ชมฟังแล้วเป็นอย่างไรบ้างคิดเห็นยังไงเกี่ยวกับตัวละครมาฮาโดตัวนี้มีประเด็นตรงไหนอยากพูดคุยอยากคอมเมนต์อยากเสริมก็คอมเมนต์มาพูดคุยกันได้เลยนะครับโอเคสำหรับวันนี้ผมก็มีมาพูดคุยให้ฟังเพียงเท่านี้ถ้าคลิปนี้มีข้อผิดพลาดประการใดผมก็ขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะถ้าดูคลิปนี้แล้วชอบอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดแชร์กดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับและเดี๋ยวไว้พบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ